สวัสดีครับผมพบกับ Arsenal Thailand เวอร์ชัน Euro 2020 กับผมบอยนะครับอยู่กับผมและบทวิเคราะห์ของผมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงจบทัวร์นาเมนต์กันเลยนะครับผมก่อนที่เข้าสู่บทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับอัปเดตผลรวดเร็วทันใจคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับยูโร 2020 มาถึงรอบแบ่งกลุ่มเกมที่2กันแล้วนะครับวันนี้เรามีมาฝากกันทั้งหมด3คู่ครับ1คู่จากกลุ่ม E แล้วก็อีก2คู่จากกลุ่ม F นะครับโดยที่การแข่งขันวันนี้จะแบ่งกันเป็นรอบ2ทุ่มตรงนะครับฮังการีพบกับฝรั่งเศส5ทุ่มโปรตุเกสพบกับเยอรมันแล้วก็ตี 2สเปนพบกับโปแลนด์นะครับโดยเรามาที่กันคู่แรกกันเลยครับฮังการีพบกับฝรั่งเศสนะครับเกมแรกครับฮังการีนะครับเล่นในบูดาเปสต์บ้านตัวเองพ่ายต่อโปรตุเกสไป 3-0 อันนี้น่าเสียดายมากพวกเขาเสียประตู3ลูกเนี่ยช่วงท้ายเกมทั้งหมดเลยนะครับส่วนทางฝรั่งเศสนะครับไปเยือนที่อาริอันส์อารีนานะครับที่มิวนิกนะครับแล้วก็เก็บชัยชนะมาได้1-0นะครับเป็น3คะแนนสำคัญของฝรั่งเศสในการที่จะเข้าไปสู่การลุ้นแชมป์ยูโรในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับความพร้อมของทั้งสองทีมครับขุนพลแม็กยาครับทางด้านของฮังการีนะครับเจ้าบ้านดานิเอลแกสแตกครับพลาดทางทัวร์นาเมนต์เรียบร้อยแล้วจากปัญหาบาดเจ็บนะครับนอกนั้นไม่มีปัญหาครับโรลันซันไลครับอดัมนากีนและก็อดัมซันไลหัวหอกคนสำคัญจากไมล์05พร้อมลงสนามกันทุกคนนะครับในส่วนของระเบิดทีมชาติฝรั่งเศสครับอาจต้องรอเช็คความฟิตพินเบนจาแมงปาวาครับแบ็คขวาจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับนอกนั้นอยู่กันครบครันครับคิเลียนเอ็มบัปเบ้คาริมเบนเซม่าปอป็อกบาเอ็งโกโลกองเต้ราฟาเอลวารานเดี๋ยวกระทั่งฮูโกยอริสทุกคนพร้อมลงสนามกันครบครันครับผมความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับฮังการีนะครับแม้จะมีเกมที่ดีในการเจอโปรตุเกสมาก่อนนะครับแต่ว่า อาจจะยังดีไม่พอนะครับเพราะว่าวันนี้ต้องเจอกับฝรั่งเศสที่เรียกว่านอกจากเป็นแชมป์โลกแล้วเนี่ยพวกเขายังมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมมาแกร่งทั่วแผ่นเลยนะครับเกมชนะเยอรมัน 1-0 นี่ต้องบอกคุณภาพเกมดีกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับแค่ว่ายิงได้ประตูเดียวเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่าเกมนี้แม้ว่าจะเล่นที่บูดาเปสต์บ้านของฮังการีเนี่ยก็ดูแล้วฝรั่งเศสก็ยังคงเหนือกว่านะครับขึ้นอยู่กับว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะสามารถเก็บชัยชนะได้มากหรือน้อยเท่าไหร่ซึ่งตัวผมมองว่าฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะไม่สามารถจะเล่นเกมได้เต็มที่นักถ้าดูจากเกมที่ฮังการีต้องเล่นเกมแรกแล้วพวกเขามีสมาธิเกมรับดีมากๆทีมหนึ่งนะครับดังนั้นเกมนี้ผมมองว่าฝรั่งเศสยังคงจะเก็บ3คะแนนได้แต่น่าจะเป็นเก็บ3คะแนนที่เหนื่อยสักหน่อยนะครับอาจจะต้องลุ้นสักเล็กๆแต่เชื่อว่าจบด้วย3คะแนนครับฝรั่งเศสในวันนี้นะครับเอาละครับในคู่แรกผ่านไปมาคู่ที่2ตอน5ทุ่มครับโปรตุเกสพบเยอรมันนี่คือบิ๊กแมตช์ของกลุ่ม F นะครับกลุ่มแห่งความตายหรือกลุ่ม of Death นั่นเองนะครับโปรตุเกสครับเกมแรกชนะฮังการีมา 3-0 นะครับส่วนเยอรมันนี่พ่ายแพ้ต่อฝรั่งเศสมา 0-1 นะครับเกมนี้สำคัญมากๆสำหรับเยอรมันหากต้องการลุ้นเข้ารอบในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับความพร้อมของทั้งสองทีมครับโปรตุเกสครับโปรตุเกสนูโน่เมนเดสเป็นคนเดียวที่มีปัญหาบาดเจ็บนะครับแล้วก็น่าจะพลาดเกมนี้ด้วยนะครับนอกนั้นครับแชมป์เก่ายูโร 2016 นะครับเต็มสูบมากครับคริสเตียโนโรนัลโดบรูโน่เฟร์นันเดสเบร์นาร์โดซิลวา วิลเลียมคาวาโยแล้วก็นักเตะคนอื่นพร้อมลงสนามกันทั้งหมดเลยนะครับมาดูทางด้านอิซิเล็กกันบ้างครับมันยัสกินเทอร์กองหลังเป็นคนเดียวที่มีปัญหาบาดเจ็บนะครับรอเช็คความพร้อมอีกทีว่าจะลงเล่นได้หรือไม่นะครับส่วนทางกับเลออนโกเรสกากองกลางจากบาเยิร์นมิวนิกอันนี้พร้อมกับลงสนามแล้วนะครับนอกนั้นเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางตำแหน่งบ้างหลังจากที่มีปัญหาเกี่ยวกับเกมรุกในเกมแรกเนี่ยดังนั้นวันนี้เดี๋ยวดูใจว่าโยคิมเลิฟจะมีการใส่กองหน้าตัวเป้าตัวธรรมชาติลงเป็นตัวจริงหรือเปล่าหลังจากเกมที่แล้วใช้ false nine มาแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับต้องบอกนี่คือเกมใหญ่หนึ่งเกมของ Group of Death แล้วว่าตามตรงในเรื่องของการเป็น Group of Death เนี่ยทุกเกมยากหมดนะครับผลการแข่งขันในเกมแรกเนี่ยอาจจะออกมาแล้วทั้ง2ทีมเนี่ยผลการแข่งขันดูแตกต่างกันแต่ต้องบอกว่าโปรตุเกสเนี่ยกว่าจะชนะฮังการีได้ในเกมแรกเนี่ยก็ต้องบอกลุ้นกันหนักลุ้นกันเหนื่อยมากๆก่อนที่จะมาได้ช่วงท้ายเกมแล้วก็รวมมาเลย3ประตูนะครับส่วนหน้าของเยอรมันเนี่ยการไม่มีหน้าเป้าธรรมชาติลงเล่นเกมแรกเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะครับโยคิมเลิฟโดนวิจารณ์เยอะเรื่องการไม่ใส่หน้าเป้าในเรื่องของการเปลี่ยนตัวช้าซึ่งผมเชื่อว่าเสียงวิจารณ์การวิเคราะห์นี้น่าจะมีผลกับการเลือกตัวอยู่พอสมควรแล้วก็เลิฟน่าจะเห็นในส่วนของจุดผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมแรกแล้วก็จะนำมาปรับใช้ในเกมที่2นะครับเกมนี้ยังมองว่ายังไงก็ตามไม่ว่าโปรตุเกสจะชนะ 3-0 มาก่อนไม่ว่าจะเยอรมันจะเล่นในบ้านไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่เล่นที่ไหนยังไงผลการแข่งขันเป็นไงมาก่อนก็ตามเนี่ยโปรตุเกสเจอเยอรมันเกมยากเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นที่ไหนก็ตามแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะออกในเรื่องของความสูสีกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าคุณภาพของทีมเนี่ยมันใกล้เคียงกันอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยถ้ามองในแง่ของศักยภาพทีมเวลานี้ผมว่าโปรตุเกสดูดีกว่านิดหน่อยเล็กน้อยมากๆนะครับเล็กน้อยมากๆแล้วผมก็เชื่อว่าไอ้ความเล็กน้อยในเกมใหญ่แบบนี้มันจะส่งผลต่อรูปเกมไปทั้งเกมเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่าแชมป์เก่ายูโร 2016 ไม่แพ้ในเกมนี้นะครับส่วนจะถึง3คะแนนหรือจะมีแค่คะแนนเดียวต้องติดตามมาดูแต่ผมเชื่อว่าวันนี้โปรตุเกสไม่แพ้นะครับผมในเกมนี้นะครับเอาละครับมาถึงคู่สุดท้ายของเรานะครับคู่ของกลุ่ม E สเปนพบกับโปแลนด์ครับสเปนครับกระทิงดุเกมแรกเสมอมานะครับส่วนโปแลนด์นั้นแพ้สโลวาเกียมานะครับดังนั้นตอนนี้แบบสเปนมี1คะแนนส่วนโปแลนด์นั้นยังไม่มีแต้มเลยนะครับความพร้อมของทั้ง2ทีมครับลาโรคานะครับสเปนนะครับไม่มีชื่อของเซเกล บุสเกตอีกเกมนะครับกองกลางตัวรับจากบาร์เซโลนาเนี่ย มีปัญหาติดเชื้อโควิด -19 อยู่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ช่วงการกักตัวซึ่งคาดกันว่าถ้าทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรบุสเกตจะกลับมาลงเล่นในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มได้ซึ่งต้องดูว่าไอ้รอบที่จะลงมาได้เนี่ยมันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนกับการเข้ารอบของสเปนนะครับนอกนั้นนะครับก็ยังถือว่าเป็นทีมที่ลงตัวครับอัลวาโร โมราตา ดานิเอล โอโม เฟราน ตอเรส เตียโก คันตรา โกเก้ทุกคนพร้อมลงสนามให้กับสเปนทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของโปแลนด์ครับโปลิชนะครับจะไม่มีกิกอสซิคริโซเวียคนเดียวกองกลางคนนี้มีปัญหาเรื่องของการติดโทษแบนจากใบแดงเกมแรกนะครับส่วนทางวอเชคเชสนี่ที่พลาดทำเข้าประตูตัวเองในเกมแรกเนี่ยก็น่าจะยังลงเล่นต่อไปเป็นตัวจริงนะครับนอกนั้นครับเปียโตซิลินสกี้นะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าเป้าอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ความหวังสูงสุดของทีมชาติโปแลนด์เนี่ยก็ยังลงเล่นได้ตามปกตินะครับความน่าจะเป็นของเกมในเกมนี้นะครับต้องบอกว่าสถานการณ์ในช่วงของ ยูโร 2020 เนี่ยสเปนไม่ได้อยู่ในกลุ่มของตัวเต็งที่เป็นเต็ง1เต็ง2เลยคือสเปนช่วงนี้มันเป็นช่วงที่พวกเขา ไม่ได้อยู่ช่วงที่ดีที่สุดของตัวเองนะครับทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นทั้งเรื่องของตัวผู้เล่นก็ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะตั้งแต่บอลโลก 2018 เป็นต้นมาเนี่ยสเปนเปลี่ยนแปลงทีมเยอะเลยสำคัญมากๆคือแนวรุกชุดนี้ดูจากหลายๆเกมที่ผ่านมาฟอร์มมันยังไม่ค่อยเด็ดขาดมันเหมือนกับ ยังจูนกันติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับปัญหาคือเรื่องเกมรุกเนี่ยมันจะดูค่อนข้างจะยังไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่นะครับในส่วนของโปแลนด์เนี่ยชัดเจนมีปัญหาเรื่องเกมรับครับพวกเขาพลาดง่ายแล้วก็หลายๆจังหวะเนี่ยพวกเขาไม่ควรเสียก็เสียนี่คือจุดอ่อนของโปแลนด์ในชุดนี้เลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเกมนี้เล่นที่เซบีย่าครับเล่นในบ้านของสเปนนะครับสเปนมีโอกาสแน่นอนถ้าสามารถปรับจูนเกมรุกปรับจูนทัศนคติความมุ่งมั่นในเกมนี้ได้ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยสเปนมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะแม้ว่าอาจจะเก็บชัยชนะเพียงแค่ประตูเดียวหรือเฉือนชนะก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้มองว่าสเปนชนะโปแลนด์นะครับผมและนี่คือทั้งหมดของบทวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะครับยังไงก็ติดตาม football ดูกันได้ผ่านทาง NBT และก็ True Vision กันอย่างมีความสุขทุกคนนะครับก่อนจากการวันนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราครับดูบอลอัปเดตผลรวดเร็วทันใจคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์ครั้งต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ